สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นไหนที่มีราคาพิเศษ หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ถ้าท่านกำลังอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องมารีวิวให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone สอง รุ่นนะครับ ก็จะเป็น iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 นะครับ เป็นราคาล่าสุดในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้สรุปมาให้ทั้งหมดสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ ราคาต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ สำหรับ iPhone 13 แล้วก็ iPhone 13 mini ออกมาพร้อมกันนะครับ iPhone 13 ขนาดหน้าจอประมาณ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับส่วน iPhone 13 mini ขนาดหน้าจออยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ นิ้วนี่นะครับ เมื่อนำมาเทียบกันก็จะต่างกันประมาณนี้ โดยส่วนตัว iPhone 13 mini หน้าจออาจจะค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ว่าก็น่าจะเหมาะกับคนที่มือไม่ใหญ่มากนักนะครับ หรือว่าจะซื้อให้น้องๆ ลูกๆหลานๆนะครับนำไปใช้งานได้เลย เพราะว่าขนาดหน้าจอไม่ได้ใหญ่จนเกินไป สเปคเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ทั้ง iPhone 13 แล้วก็ iPhone 13 mini สีมีให้เลือกทุกสีเช่นเดียวกัน ใครที่อยากจะได้ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ราคาพิเศษ เดี๋ยวมาลองดูโปรโมชั่นดูราคากันนะครับ ซึ่งผมสรุปมาให้ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตสำหรับ iPhone 13 แล้วก็ iPhone 13 mini เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 แล้วก็ สิบสาม mini อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ มีราคาจากหลายร้านนะครับ มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ ใครอยากจะได้คูปองส่วนลดกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ คูปองอยู่ที่ด้านล่าง วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน iStudio จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท มีให้เลือก สอง สี ความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ iPhone 13 mini นะครับ มีให้เลือก สอง ความจุ ประกันจะเป็นประกันร้านจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 13 แล้วก็ สิบสาม mini จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบรุ่นไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูต่อกันที่ราคาสำหรับแอป Shopee นะครับ เริ่มกันที่ iPhone 13 mini กันก่อน มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โมเดลเป็นโมเดล แอล แอล นะครับ ก็คือเป็นเครื่องนอก ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ หก สี ความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 13 mini ส่วน iPhone 13 จาก Shopee นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับการซื้อ iPhone 13 แล้วก็ iPhone 13 mini จากทางด้านแอป Shopee ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ดูราคากันต่อที่ทางด้านร้าน Studio เซเว่น นะครับ iPhone 13 mini ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งได้ที่เว็บไซต์ของ Studio เซเว่น หรือว่าจะไปที่หน้าร้านของเขาก็ได้นะครับ ช่วงนี้มีคูปองส่วนลดสามารถลดเพิ่มได้ ส่วนราคาจาก Banana สำหรับ iPhone 13 mini นะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย เหมือนกัน มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Banana นะครับ หรือว่าจะไปที่หน้าร้าน Banana ได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 นะครับนำราคาจากหลายร้านมาให้ท่านได้เลือกมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน มีทั้งราคาจาก Lazada Shopee Studio เซเว่น แล้วก็ Banana ไอ ที นะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยส่วนการซื้อพร้อมโปรนะครับ ล่าสุดจะมีเฉพาะ iPhone 13 เท่านั้น สำหรับ iPhone 13 mini ก็จะมีเป็นของค่าย dtac นะครับ นี่นะครับ ส่วน iPhone 13 ก็จะมีครบทุกค่าย มาดูกันที่ค่าย dtac กันนะครับ สำหรับ iPhone 13 mini ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันสี่ร้อย บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ส่วนความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ถ้าเป็นโปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ก็ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นี่เป็นโปรสำหรับการซื้อ iPhone 13 mini เฉพาะลูกค้า dtac นะครับ ที่มีสถานะเป็น Platinum Blue Member ลดเพิ่มให้อีกด้วย หนึ่งพัน บาท ส่วน iPhone 13 จาก dtac นะครับ โปรล่าสุดก็จะซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ แปดพันเก้าร้อย สำหรับคนที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ส่วนลูกค้า dtac อายุการใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้า dtac อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ตัวอย่างแพ็กเกจเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือก สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ใครที่สนใจอยากจะซื้อทั้ง iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 จาก dtac นะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สองนะครับ สำหรับค่าย เอ ไอ เอส ก็จะมีเฉพาะ iPhone 13 เท่านั้น ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับ เหลือ แปดพันเก้าร้อย วิธีการสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขา หรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ไปได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True นะครับ มีขายเฉพาะ iPhone 13 เท่านั้น ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย นะครับ มีให้เลือก สอง สี สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบนะครับ เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ลูกค้าใหม่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันเจ็ดร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปรแปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท แล้วก็โปรแปดเก้าเก้า อีกโปรหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone สอง รุ่นนะครับ ก็คือ iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 คลิปนี้สรุปข้อมูลมาให้ทั้งหมด ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ